ไม่ว่าพร้อมกันนะ
ทุติยัมปิมายังพันเตติสรเนนะสหอัตถังฆสมนาคตังโอสถังยจามะ ตติยัมปิมายังพันเตติสรเนนะสหอัตถังฆสมนาคตังโอสถังยจามะ
อากาศ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะกัมมนังเนทวิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้สมาทานศีลห้าจงว่ากาเมนะ อะบรหมาจริยา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจยปมาดทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้สมาทานศีลห้าก็จบแต่เพียงแค่นี้ วิกาลโภยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวาดิตวิโสกดาสนะมาลากถวิเลปนาธารณมันดนะวิภูตนาทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
นาจกีตาวาทิตาวิสุปทัสสนา มาลาคันธวิเลปนะ ธารณะ มันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาสยนา มหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หิมานิอัฏฐสิกขาปดานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
เตรียมถวายสังฆทานนะครับ พนมมือขึ้นครับ พร้อมกันเลยครับอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ อัมหากังทิฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุโอกาส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเขภันเตสังโฆจานะตุอายังปัทมภะโคเทรัสสะปาปุนาติอวะเสสะภะกาอัมมากังปาปุนันตุภิกขุจะสามเณราจะกหัตถาจะยะถาสุขังปริภุญจันตุ เดี๋ยวปรารภธรรมก่อนนะ ปรารภตอนตักอาหารมันเสียงมันดัง ทั้งนิดหนึ่งสัก3 ชั่วโมงหนึ่ง วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน 6นะ ตรงกับวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของ พระพุทธเจ้าของเรา นะ ประสูติตรัสรู้ก็ตรัสรู้อริยสัจสี่ นะแต่ว่าครบบริบูรณ์จริงๆก็คือพระองค์ทรง ตั้งอธิษฐานตั้งแต่เช้านั่นแหละได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาและพระองค์ก็ นะเสวย ข้าวมธุปายาสเสร็จแล้วก็ ขอถาดทองคำโดยไม่ได้เอ่ยปากนะพวกเรานะ ใช้สื่อสารด้วยสายตา นางสุชาดาก็รู้ว่าพระองค์ต้องการอะไร พระองค์ก็เลยฉันเสร็จพระองค์ก็เอา ถาดทองคำเนี่ย ไปลอย นะ ไปอธิษฐานว่างั้นเถิดถ้าข้าพเจ้าจะตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิ ญาณในวันนี้ไซขอให้ถาดจงลอยทวนกระแสเถิด แต่ถ้า ไม่ได้บรรลุก็ขอให้ลอยไปตามกระแสตามปกติ อันนี้ก็เป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยนะพวกเรานะเอาลองดูนะ เอาถาดอะไรก็แล้วแต่ไปลอยอยู่ดูในน้ำโขงเราเนี่ยนะ ไปลองดู สาธุข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี พวกเราไม่คงไม่คิดจากกับบรรลุหรอกคือว่าไม่บรรลุไม่รู้เป็นอย่างไร นะ สาธุขอให้ข้าพเจ้า เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้ถาดสแตนเลสเนี่ยนะมันลอยทวนกระแสเถอะ ไปตกนู่นนะไปตก นู่นนะเชียงคานผลนะว่างี้นะลองดู แล้วถ้ามันจะเป็นทุกข์ยากอยู่เหมือนเดิมก็ให้มันลอยไปตามกระแสเถอะว่างั้นนะลองไปดูนะ ถ้ามันลอยทวนกระแสจริงโอ้ยมันไม่ดีใจเลยพวกเรา นะพระเจ้ามันมีกำลังใจอัตโนมัติแล้วนะมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่านิมิต ที่ดี หลังจากนั้นก็ตอนเย็นนี่แหละสงน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ พระองค์ก็นั่งคูบัลลังก์ตกายให้ตรงดำรงสติไว้มั่นเฉพาะหน้าตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าถ้าเราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วไซถึงแม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งหายไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ท่านว่าอย่างเงี้ย กำลังใจมันมีตั้งแต่เช้าแล้ว นะพอปฐมยามตั้งแต่ 6 โมงเย็นเนี่ยนะพวกเราจนถึง 4 ทุ่มพระองค์ก็ นะ เจริญฌาน นะได้บรรลุ จุตูปปาตญาณเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะ ที่พระองค์ทรงตรัสพวกสอนพวกเราเนี่ยนะเกิดมาอย่างนี้อย่างนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้ ครูบาอาจารย์ก็พูดอย่างนั้นแหละ โดยเฉพาะมันแค้นคนที่ในวัดในวานนี่แหละไม่รู้ธรรมะเนี่ยนะมันน่าจะแค้นเหลือเกิน นะ ตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2พระองค์ก็ทรง เอาขอโทษ ปฐมยามพระองค์ทรง บรรลุ เขาเรียกว่า ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ นะระลึกชาติ ที่พวกเราว่า500ชาติพระพุทธเจ้า500ชาติอะไรเนี่ยนะประมาณนี้นะแต่ที่จริงพระองค์ทรงระลึกได้เยอะมาก นะก็เพราะความเงียบความสงัดนั่นแหละเหมือนกับน้ำใสๆลองดูที่พวกเราลองดูเอา จะลึกขนาดไหนนะถ้ามันใสนะ มันก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในพื้นน้ำนั่นแหละอันเดียวกัน ถ้าจิตสงบนะมันก็จะระลึกมันจะเห็นกิเลสนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกพวกเราไม่ต้องไประลึกชาติหรอกเอาแค่เห็นกิเลสเถอะ มันจะเห็นความดีความชั่วความผิดความ ชอบไปหมดแล้วว่างั้นเถอะ ที่สอนให้ทำสมาธิทำสมาธิมันเพราะอย่างนั้น นะ พระองค์ทรงระลึกชาติได้ นะฮะประมาณไม่ได้ นะตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2พระองค์ทรง เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกเนี่ย นะคำสัตย์ทำเช่นนี้เช่นนี้ถึงได้เกิดมาเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็ตั้งแต่ตี 2ถึง 6 โมงเช้าพระองค์ทรง ทำอาสวะให้สิ้นไปคือกิเลสให้สิ้นไปน่ะนะ จบลงด้วยการตรัสรู้อริยสัจสี่ นะอันนี้พูดคร่าวๆให้ฟังนะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละ นะ แล้วก็พระองค์ทรง ประสูติแล้วตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานปรินิพพานมันสำคัญตรงนี้นะพวกเรานะ ปฐมเทศนาของพระองค์ก็ทรงแสดงเรื่องการแนวทางการปฏิบัติ เพื่อการหลุดพ้น แต่วันที่พระองค์ทรงปรินิพพานจริงนี่ การสุดท้ายคำสุดท้าย นะวาระ วจีสุดท้ายว่างั้นเถอะพระองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นะสังขารทั้งหลายมีอันเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาวันก่อนมาก็พูด นะ เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด อันนี้นะพวกเรา นะ สังขารร่างกายมันเสื่อมไปตลอดเวลานะพวกเราต้องเอาสังขารร่างกาย ที่ท่านเปรียบเหมือนกับเรือนี่นะ ที่มันมีรั่วตลอดเวลานะ เรือเราเดี๋ยวมันรั่วตลอดเวลานะไม่ใช่เรือก็ยังมันรั่วยังอุดเป็นที่เป็นจุดเป็นจุดไปแต่เรือของเรามันรั่วตลอดเวลา นะคือการเจ็บไข้ได้ป่วยไงมันเรือตัวเนี้ยมันไม่สมบูรณ์หรอก นะอาศัยเรือตรงเนี้ย นะ บำเพ็ญประโยชน์ว่างั้นเถอะถ้าเป็นเรือข้ามฟากก็รีบพายรีบแจว เดี๋ยวมันจะรั่วเดี๋ยวมันจะน้ำเข้าในกลางวังมันจะจมในกลางวังอย่างนี้นะ ถ้าพวกเรามีสติทั้งนิดนึงจะเห็นว่ามันไม่แน่นอนนี่ นะเราไม่ใช่ว่าเราต้องคิดต้องไปพิจารณาอะไรเลยนะพวกเราไปเรียนรู้เลยนะแค่เราก็อยู่ในบ้านเราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กตายมีไหม มี ตายในครรภ์ก็มีเนอะนะแล้วเราจะนับจะไปคิดอะไรอีกว่าตายเด็กตายหนุ่มตายแก่มันคือธรรมชาติเลยแล้วเราเมื่อไหร่จะตาย เนี่ยที่อาตมาว่านี่แก่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกทำไมไม่บำเพ็ญอย่างนี้นะอาจารย์งงมากเลยนะพวกเรานะ ฉันที่ว่าจะมันมีอะไรคาใจเรานี่นะมีอะไรติดตัวเราติดใจเรานี่นะ เราต้องชำระสะสางให้มันสิ้นไปในชาตินี้ไม่ดีหรืออย่างนี้นะนี่แหละพระองค์ว่าตรัสว่าประมาทพวกเรารู้ไหมมันประมาท ร่างกายก็เสื่อมโทรมเดินก็ย่องก็แย่งก็ย่องก็แย่งยังไม่คิดว่าธรรมะที่พระองค์ทรงสอนเรื่องอะไร นะ อย่าประมาทว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงมันมีการเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาเธอต้องยังประโยชน์ตนประโยชน์ตนก็คือชำระสะสางกิเลสให้มันสิ้นไปให้มันหมดไปไงถึงแม้มันไม่หมดมันบรรเทาเบาบางไปมันก็ยังไม่ทุกข์ คนอื่นเขาทุกข์เราอาจจะไม่ทุกข์ หลวงปู่ท่านเคยปรารภอาตมานะพวกเรานะ หลวงปู่เทศอ่ะ อาตมาจะไปเยี่ยมแม่เยี่ยมแม่ป่วย ท่านก็กวักมือเข้าไป นะ คือตอนท่านพานั่งสมาธินะเหมือนอาจารย์พานั่งทุกวันนี่แหละ แต่ก็ไม่อยากจะทำกันนี่นะ อยากไปเยี่ยมแม่หรือท่านว่าอย่างนี้นะครับผม มานี่นะผมจะเล่าให้ผมจะบอกให้ไปสอนแม่ว่างั้น เกิดมานะเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์นะไม่มีใครที่จะไม่ทุกข์ท่านว่างี้นะมันทุกข์หมดนั่นแหละ เนอะ <coughs> ขนาดผู้ที่ ขนาดเราท่านว่างี้ขนาดพวกเราท่านว่างี้นะอาตมาฟังแล้วขนลุกท่านเอาเราไปเอาอาตมา ไปอยู่กับท่านด้วย ขนาดพวกเราเนี่ยนะ ไม่ได้ทุกข์ในเรื่องกิเลสเรายังทุกข์เรื่องร่างกายเลยท่านว่างี้นะพวกเรา ดูซิเห็นไหมไม่ได้ทุกข์ในเรื่องของกิเลสตัณหาทั้งหลายที่มันจะมาทำให้ ครอบงำเรา มันก็ยังทุกข์ในเรื่องของ ร่างกายเลยท่านว่าอย่างเงี้ย เห็นไหมมันไม่มีที่ไม่ทุกข์แต่เพราะเราไม่เห็นความทุกข์ ขนาดสิ่งนี้ยังไม่ได้สำนึก ระลึกได้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่แล้วเราจะมาเอาอะไร จะให้มันแข็งแรงจะให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาเหมือนเดิมมันไม่มี ทำไมเราไม่เอาความสุขที่เป็นนิรามิสุขสุขที่มีอิงอามิตรซึ่งสุขตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พวกเราฟังกันเยอะแยะมากมายนั่นนะ อาตมาเป็นคนเรียนน้อยรู้น้อยแต่อาตมาไม่ให้มัน พลาดโอกาสนะ รู้นิดเดียวแค่นั้นแหละแต่เอามาทำเอามาปฏิบัติ อันความรู้รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล งานไหนๆก็พูดแล้ว พูดให้ฟังอีก อย่าเกลียดค้านความเพียรเร่งอุตสาห์มีวิชามันมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลนถึงคับแค้นก็พยายามประทังตนอันความรู้อานาปานแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลอาจจะชักเชิดชูฟูสกลถึงอุจนพงไพร่คงได้ดีเกิดเป็นเราชาวพุทธสุดวิสัยธรรมะใดถ้าไม่รู้ดูบัดสี ต้องอับอายขายหน้าทั่วธานีถึงผู้ดีก็ด้อยถอยตระกูลจะตำเตี้ยเสียชื่อว่าโฉดช้า จะชักพาเสื่อมลาภยศสาบสูญทั้งขายหน้าพุทธวงศ์พงประยูรจะเพิ่มพูนติฉินคำนินทา หนึ่งหนังสือหรือพระธรรมควรกำหนดเป็นของล้วนควรจดจำศึกษาพุทธองค์ทรงเสาะแสวงมาหวังให้เราชาวโลกาได้นำพา จะได้ทราบบาปบุญทั้งคุณโทษละทุกโศกละกิเลสละตัณหา ละทิฏฐิมานะละอัตตา วิราคาวิมุตติวิสุทธิ์เอ้ยเห็นไหม เริ่มต้นกับอันความรู้รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียวนั่นแหละรู้อนาปานอย่างเดียวนั่นแหละแต่มันวิมุตติวิสุทธิ์ได้ จะต้องรู้อะไรมากมายนั่นนะ อันนี้ฝากไว้นะพวกเรานะบุญกุศลอะไรที่มันทำแล้วมันมีความสุขไม่ใช่อะไรหรอก ทำแล้วมันมีความสุขแล้วก่อนที่มันจะตายเนี่ยนะพวกเราแบกอะไรไปมากกว่ากัน เส้นทางเส้นเนี้ยมันถึงจุดหมายปลายทางคือที่เดียวกันนะคือตายแต่ระยะเวลาที่พวกเราเดินเนี่ยนะเราจะเดินด้วยมีอุปสรรค ขัดขวางติดนู่นติดนี่หรือว่าเราจะเดินทางสะดวกถ้าอยากจะเดินทางสะดวกก็จงประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงที่หมายที่เดียวกัน แต่ว่าเส้นทางมันเดินสะดวกกับเส้นทางที่เดินไม่สะดวกก็คือ นะเกาะเกี่ยวบาปธรรมทั้งหลายอย่างนี้นะ เราจะเอายังไง โดยเฉพาะพวกเราเป็นชาวพุทธแล้วถ้าไม่รู้ธรรมะของพระเจ้าถ้าไม่มีธรรมะของพระเจ้าแล้วมันก็อย่างที่ว่านั่นแหละมันนำมาน่าอาย นะอันมาดัดแปลงเอานะไม่ใช่อะไรหรอกมันน่าอาย เราชาวพุทธสุวิธรรมะใดถ้าไม่รู้มันดูปัดสีอย่างนี้นะเอาวันนี้ขอโทษฝากไว้นะ ฝากไว้ว่า พระองค์ทรงปรินิพพานเนี่ยทรงตรัสคำนี้ซึ่งเพราะมากเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีอันเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยัง ประโยชน์ตน และประโยชน์ท่าน ในเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็สอนเขาให้เขาได้ประโยชน์ด้วยเห็นไหม เธอถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะเอาละมาถวายของ